เลิกวันค่อยมีลม
พี่พีทมาอ๋อสวัสดีครับพี่พีท
ตัวเอง เหงาจัง
พ่ออ้าวเจ้าเหรอ
ห้องน้ำมีเพื่อน
คุยกันนะเลย
เสียงเพลง วันที่ปัญหา
พี่เชฟทอเดี๋ยวดึงเต็มแผ่นให้ดู อันนี้เป็นใช้มีดนะเมื่อกี้ใช้ฝ่ามือใช่ไหม อีกวิธีนึงบางคน จะเห็นผมชอบสไลด์เข้าหาตัวแต่มีพี่ ที่สอนบอกทำไมไม่สไลด์ออกมือผมบอกผมถนัดแบบนี้แต่ถ้าแบบนี้มันต้องฝึกใหม่ ก็ต้อง แล้วแต่ความถนัดเนี่ยเห็นไหมมีสไลด์อย่างนี้เลยใช้นิ้วโป้ดันเนี่ย ก็สไลด์ โยกไปเลย
ถนนคนสู้
จะยกมีดนะครับ กดมีดเลยนะครับ กดมีดนะครับเหมือนดึงยางอะ อึ๊บ
ลมพัด
อึ๊บแบบนี้เลยเห็นไหมใช้ท่านี้ก็ได้
เจอ
นี่เปิดให้ดู อึ๊บ
ต้องเป็นคนมีเจ้านาย
แบบนี้เลยครับ
เลิกงานค่อยมีลมหายใจของตัวเอง เหงาจัง กับห้องน้ำมีเพื่อนก็เพียงเสียง
เรียบร้อยเดี๋ยวแต่งปลาให้ดู แต่สวยจริงขอไปล้างเขียงนะครับเห็นไหมเกล็ดติดคาวติดเต็มเลย เดี๋ยวมาแต่งปลาสักแป๊บนึงให้พี่ๆดู แบ่งสัดส่วนปลา